เกมไทยชื่ออาหารนี้มาจากร้านไหน
อืม
Dairy Queen
เฮ้ย
เกือบแล้ว
มีทิ้งจังหวะ
KFC
Texas Chicken
เอา
เฮ้ย
ข้างๆไง
Burger King BonChon
กลับมาใหม่
Swensen's
อันนี้หนูรู้อ่ะ มันไม่เป็นตาหนู
Chester's Grill
อันนี้หนูรู้อีก
จบแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้พิซซ่าของไม่ใช่
ไอเนี่ยรู้แล้วฉันรู้
พิซซ่าฮัทเหรอ ไม่
ฉันรู้
เฮ้ยอย่า
หนูรู้ว่ามัน
เฮ้ย
หนูรู้ว่ามันเป็นพิซซ่า แต่มันชื่ออะไรไม่รู้
โดมิโนพิซซ่า
เออ
แอนตี้แอน
เออ
โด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 
ดูได้ดู
ไม่ใช่
ดังกินโดนัทได้
ไม่ใช่ มานี่ มานี่หนู
เฮ้ย อะไรวะ คิดไม่ออก
คิดวิครีม
มาเสิร์ฟไงมาเสิร์ฟกินตลอดเอาคุยนี่ถอยทำไมล่ะไปเร็ว
ไม่กินตามอยู่
ไอเฟรนช์ฟรายอ่ะไอจริงๆหนูจะจำชื่อไม่ได้อ่ะ
Potato
เออถูกต้องถูก
อ่ะไม่
อะไร
ต้อง
จบ
potato วะ
นะ
Potato Corner
เออ มันต้องช่วยกัน
ตกเร็วเกินไป
อันนี้ไม่รู้อะไร
ไก่ย่างห้าดาว
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเออจริงด้วย
หนูก็เดาๆเอาแหละ อันนี้หนูกินไม่เป็นหนูไม่รู้อะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ที่เรากินประจำหรอป๊า
เออโอโด
อิจิบังอิจิบังอิจิบัง
ฮะ
อิจิบัง
ทำไมกลับมาได้อะ
อิจิบัง
ฮาจิบังฮาจิบังราเมง
นี่ขนาดกินบ่อยนะเราอ่ะ
หมดแล้ว
โอ้ยทำไมให้หนูตอบอันนี้